สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้อยู่กับเราเยนเว Channel เย้วันนี้เราจะเปิดกล้องแบบนึงนะโอ้ยลาย แบบลายกระห่ำกระหึ่มมาก แล้วขอขยายกล้องแบบให้ใหญ่มากอย่างเท่านี้เลยอ่ะ ก็ไม่เป็นไรเนาะเราเปิดกล้องแบบแค่แบบนี้พอเลยเอาวันนี้เราก็จะมาให้ทุกคนนะ คลิป Q&A นั่นเองเย้ เร็วๆนี้แน่นอนนะมันมึงขยายกล้องใหญ่สุดได้แค่นี้แล้วนะ ก็ไม่ต้องมีตำหนินะถ้าใครอยากให้คลิป Q&A แบบเร็วๆนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วพิมพ์ด้านล่างคอมเมนต์คลิปวิดีโอนี้นะ แล้วอีกไม่นานเราจะทำคลิป Q&A แน่นอนนะถ้าใครมีกระดิ่งแจ้งเตือนมาให้กดดูทันทีเลยเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอเรานั่นเองนะ แล้ววันนี้เรามีศึกเล่นเกม Free Fire ลงช่วงประมาณ13 นาฬิกา ประมาณนี้ไม่ใช่13ประมาณ15 นาฬิกา4 นาฬิกาถึง19 นาฬิกานะ เราถึงไม่ถ่ายวิดีโอนะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยนะบ๊ายบาย โอ๊ยลาอีกละขอเดินนะทุกคน ขอโทษนะบ๊ายบาย